สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาสอนไล่สีตัวอักษรนะคะแบบผสมสีนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็พิมพ์ชื่อตัว พิมพ์ข้อความไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็มาเลือกอักขระนะคะ เลือกสีเนาะ อันนี้นะคะจะทำแบบว่าไม่มีขอบตัวอักษรนะคะ ก็จะปิดด้วยเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เพิ่ม layer ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งค่ะ โอเค layer ใหม่นี้นะคะ เราก็จะลงสีนะคะ กดที่ พู่กันนะคะ แล้วเราก็เลือกสีได้เลยค่ะ เราจะเลือกสีเอาไว้ประมาณสัก3สีนะคะ เดี๋ยวขอเลือกสีแป๊บนึงนะคะ โอเค ถ้าแบบนี้นะคะ เรากลัวแบบเห็นไม่ชัดเนาะ เราสามารถไปกดตรงพื้นหลังให้เป็นสีนี้ได้นะคะ เป็นโปร่งแสงนะคะ โอเคค่ะ ขอเลือกสีแป๊บนึงนะคะ ที่ซิมเลือกซิมจะเลือกประมาณ3สีนะคะ แบบนี้เราต้องไปตรง layer ใหม่นะคะ โอเค เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้เองเลยนะคะ เอาตามที่เพื่อนๆชอบเลยเนาะว่าชอบแบบไหนนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ 3สี เราก็ดูดสีตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ ทาพู่กันแบบทางยาวอะ โอเค แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูดสีข้างบนต่อ โอเคค่ะ ต่อไปก็สีเหลืองนะคะ นี่ แล้วก็สลับสีเลย สีฟ้าต่อเลยค่ะ โอเค สีเหลือง โอเคค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกดเครื่องมือพิเศษนะคะ แล้วก็กดอันแรกเลยนะคะ ที่เป็นรูปพระจันทร์เนาะ แล้วก็แบบวาดวนๆเห็นไหมคะ ให้มันมีแบบ ลวดลายนะคะ เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ยิ่งวนเยอะมันก็ลวดลายจะยิ่งเยอะนะคะ โอเค เอาที่ชอบเลย นี่ใหญ่ๆๆเห็นไหมคะทุกคน ถ้าเราทำเส้นเล็กนะคะ ลวดลายก็จะเยอะกว่านี้นะคะ แต่อันนี้แบบซิมทำเส้นใหญ่เกินไปนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เรากดการตัดออกได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็เพิ่ม layer ข้างล่างนะคะ ตรงตัวอักษรนะคะ เพิ่มเป็นอันนึงนะคะ แล้วก็ไปเลือกฟิลเตอร์นะคะ เราจะแบบใส่เป็น เงานะคะ เป็นเงาก็ได้ หรือว่าเป็นขอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขอบนะคะ นี่ เราสามารถเพิ่มความหนาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเลือกขอบแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ สีนี้ก็โอเคนะคะ น่ารักดี โอเคค่ะ ต่อไปเราก็เลือกกดที่แรงเงานะคะ นี่ค่ะ เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ ให้ตัวหนังสือมันพอดีกับอันนี้นะคะ ระยะห่างสีก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีไหนนะคะ นี่ แบบนี้ก็โอเคนะคะ น่ารักดีค่ะ ขยับเขยื้อนนิดนึง อันนี้ก็เอาตามที่เราชอบได้เลยนะคะ อันนี้ที่ปัญหานี้เราต้องไปกดนั่นนะคะ ลองกดเลือกสีใหม่เนาะ นี่ออกมานะคะ โอเคค่ะ แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วนะ แบบนี้ก็น่ารักแล้วนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ก็โอเคแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นหน้ากระดาษสีขาวนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เราก็รวม layer เลยนะคะทุกคน ค่ะ แล้วเราก็กดบันทึกเป็น Png โปร่งแสงนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถ ทักมาถามได้นะคะ